สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง ART นกเขาใหญ่ครับ วันนี้จะพา นกมาต่อ นี่ครับแถวนี้ครับเป็นป่าภูเขาครับ สวนยางพาราเขาครับ มาต่อไกลเลยครับ ที่นี่ อะไร นครไทยพิษณุโลกครับ มาไกลเลยครับ ลองเอานกต่อมา ลองต่อทางไกลซิว่ามันจะ ขันหรือเปล่า ได้ยินเสียงตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครับ เสียงกลางครับ อยู่ฝั่งนู้น ขันอยู่นู่นอีกตัวหนึ่งด้วย ขันอยู่ ทางนู้นอีกตัวหนึ่งด้วยครับ นู่น เสียงกลางครับ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ด้วยครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวลอง เอาไปใส่ ตรงนี้ดูก่อนครับว่า จะมาหรือเปล่าถ้าตัวนี้ไม่มาก็เดี๋ยว ค่อยไปใส่ตัวนู้นครับ แต่ไม่รู้ว่า เขาให้เข้าหรือเปล่า เขาให้ต่อหรือเปล่า ยังไม่ได้ขอเขาเลยครับ แต่เขาก็อยู่ครับ เจ้าของอยู่นี่ครับอยู่บ้านหลังนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวรอไปติดตามชมดูนะครับว่า นกป่าจะเข้ามาหรือเปล่าไปเลยครับ เรียบร้อย อ้าว สุดยอด จัดให้แล้วครับ เจ้าราหูอมจันทร์ แต้มแรกตีพลาดครับ แต้มที่สองจัดให้แล้วครับ นี่นะครับ สวยๆหล่อๆนะครับ เสียงกลางครับตัวนี้ แต้มแรกตีพลาดครับ อันนี้ หมายที่สองครับ ไม้สองครับ ไม้แรกตีพลาด ไม้สองจัดให้แล้วครับ เสียงกลาง ครับตัวนี้ มาต่อนกไกลครับ จาก พิษณุโลกแล้วครับ นครไทยพิษณุโลกครับ จัดให้แล้วครับ เจ้าราหูอมจันทร์ โอเคครับ เดี๋ยวไปปลกออกกันดูแล้วครับ ว่าจะหล่อจะสวยขนาดไหนครับ อ้าว เจ้า ราหูอมจันทร์จัดให้ครับ นกป่าครับ นกป่า นกป่าพิษณุโลกครับ นกป่าพิโลก แถวนครไทยครับ เจ้าราหูอมจันทร์จัดให้ นี่นะครับ โอ้ เจ้าราหูอมจันทร์จัดให้ครับ สวยๆแล้วครับ นี่ครับ เมื่อกี้ ตัวมาจากฝั่งนี้มาครับ ผมเอาไปใส่ต้นนี้ครับ แล้ว ไม้แร่ตีพลาดครับ ตีพลาดแล้ว มาอยู่นานครับ กล้องก็เลยแบตหมดพอดี ก็เลยถ่ายไม่ทันครับ ก็เลยมีตัวหนึ่งขันไอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ขันอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็เลยเอาไปใส่ครับแป๊บเดียวครับ เข้ามา สู้แป๊บเดียวติดเลยครับ ตัวฝั่งนี้ เดี๋ยว เมื่อกี้มีตัวหนึ่งเป็นเหลียวเฟือง อยู่ฝั่งนู้นครับ อยู่ ฝั่งนู้นครับ ตรงมืดๆนู้นครับ มีตัวหนึ่งเหลียวเฟืองอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวไปตามกันครับ ว่า จะได้ตัวหรือเปล่าครับ โอเคครับ ไปตามกันนะครับ